สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ วันนี้ปูพาทุกคนมากินอะไรเนี่ยอ่ะเรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่สัญจรเดี๋ยวปูจะพาทุกคนนะ ไปคุยกับพ่อค้านะคะ ว่าสัญจรไปที่ไหนบ้างแล้วก็เปิดปิดที่ไหนเพื่อนๆจะได้ตามไปกันถูกนะคะอ่ะเราไปชมร้านเลย
เขาใช้ไอเดียรถตู้เก่าๆในการทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบสัญจรก็คือว่าจอดไม่เหมือนกันในแต่ละวันนะคะทุกคน
โอ้โห อันนี้ชามหรือกะละมังเนี่ย อันนี้คือพิเศษห้าสิบบาทนะคะทุกคน คือจัมโบ้มาก <laughs> เดี๋ยวเราชิมน้ำซุปกันก่อนปรุง น่ากินมากเลยอ่ะ อย่างกับกะละมัง น้ำซุปอร่อยแล้วอะ แต่เราชอบความแซ่บไง แต่เติมพริกไปหน่อย พริกเนี่ยมีสองแบบนะ โห ท่าทางจะเผ็ดมากนะคุณ พริกเขาเนี่ย
รถจะสัญจรบริเวณพุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะ ละแวกนี้เลย แล้วก็เส้นตัดใหม่พระเทพนะ เดี๋ยวปูจะแปะรูปให้ทุกคนดู แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้านท้ายคลิปนะคะ ก็โทรมาถามพ่อค้ากันได้ว่าวันนี้ไปจอดที่ไหน การันตีว่าอร่อยเด็ดสุดๆ และถูกมาก
เขามีทิชชู่ไว้ให้ด้วย สวัสดีค่ะ ค่ะ ยังไม่มาค่ะ ค่ะ ชื่อวุฒิค่ะ ค่ะ ผู้ชายคนอื่นมีไหม แสดงว่าไม่มาประมาณสองสามปีแล้ว อร่อยไม่อร่อยแซ่บไม่แซ่บเกือบหมดชามแล้วทุกคนดู ขนาดตอนแรกบอกว่าชามอย่างกับกะละมังนะคะแต่กะละมังอีฉันก็ไม่เหลือ
บางวันก็จะจอดที่ริมถนนหรือว่าใต้สะพานลอยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวปูให้เบอร์โทรศัพท์ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนจะได้ตามไปถูกนะ
โอเคตอนนี้เราอยู่กับพ่อค้านะคะชื่ออะไรคะเนี่ย
คือหนึ่งครับผม
อ่ะคุณหนึ่งคะจอดที่ไหนบ้างแล้วก็เปิดปิดเมื่อไหร่คนจะได้มาตามกินถูก
ก็ ตั้งได้หลายวันหน่อยครับผมเพิ่งย้ายออกมาจากข้างในใต้สะพาน
อ๋อก็คืออยู่บริเวณสายหนึ่งตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้จะติดตามได้ไงว่าวันนี้ไปจอดไหนเปิดกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
ก็
มีเพจไหม
มันเอ่อแฟนเขาทำเหรอครับ
อ๋อแฟนทำ
ผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็
<laughs> เดี๋ยว
แต่ว่าเขาโพสต์อยู่ในพวกเอ่อกลุ่มของดีบางแคอะไรพวกอย่างเงี้ยนะกลุ่ม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวค่อยไปตามไปถามแฟนน้องเขาอีกทีนะคะว่าโพสต์ลงที่ไหนบ้างว่าวันนี้ไปจอดที่ไหนทุกคนจะได้มาตามกินถูกนะทุกคนโอเควันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ